ตอนนี้อยู่หน้าเซ็นทรัลพระราม 2ค่ะน้องๆกำลังปราศัยอยู่ มีน้องๆนักศึกษา
ครับผมเดี๋ยวจะมี คนเอาน้ำมาให้อยู่ครับอยู่ตรงตลาดตรงนู้นนะครับวอน ช่วยผมขออาสานะครับสักสองคนสามคนนะครับ โอเคครับผม โอเคครับ
การคุกคาม เมื่อกี้ได้เคยอ่านใช่ไหมคะว่าพวกเราก็ไปม็อบมีคนโดนคุกคามทางเพศโดยพูดกับตำรวจพูดว่า มีเงินไหมจะส่งค่าเทอมให้ มีไหมเขาบอกแบบนี้ทำไมต้องคุกคาม พอคุกคามทางเพศคุกคามแต่ทุกอย่าง แม้กระทั่งเด็กของเราขนาดชูสามนิ้วบางโรงเรียนเขายังเข้าไปจับเลยหรือไม่ก็เข้าห้องปกครอง ถามหน่อยค่ะ ถามได้ไหมคะ การชูสามนิ้ว และผูกโบถือกระดาษขาวเราต้องเข้าห้องปกครองเหรอคะ เราต้องเข้าไหม เราต้องโดนหักคะแนนหรือเปล่า ไม่จำเป็น มันเป็นสิทธิ์ของเราแต่ทำไมพวกคุณยังทำแบบนี้กับนักเรียนล่ะคะ นักเรียนเป็นคน นักเรียนเป็นเยาวชน นักเรียนเป็นประชาชนในอนาคต
อีกหนึ่งในผู้ชุมนุมฝากมาบอกว่า ให้พูดพร้อมกันว่าจะแล้วไหมเฮียโตครับพูดพร้อมกัน3 ครั้ง1 2 3จะแล้วไหมเฮีย จะแล้ว จะแล้ว โอเค ต่อนะครับผมคือผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น ผมไม่คิดว่าการที่ผมมาชุมนุมปกติจะมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ ผมนั่งอยู่ ในม็อบดีๆ
ตำรวจไทยก็อีกอย่างนะครับ ขนาด พระเขาไปไหว้ขอให้มึงหยุดฉีดน้ำเขาไม่มีอะไรจะสู้มึง มึงก็ยังฉีด และได้ดูข่าวว่าครับว่าตำรวจบาดเจ็บคุณเห็นไหมครับสามีแรกมันฉีดขึ้นฟ้าโดนพวกมันเอง